สิ่งที่คุณจะต้องปล่อยเพื่อดึงดูดสิ่งใหม่นะคะ มันคืออะไรนะตอนนี้เนาะ เออ สิ่งใดที่คุณต้องปล่อย ขอให้ครูบาอาจารย์เปิดทางให้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นคำนำทาง สิ่งใดที่คุณต้องปล่อย โอ้โห มันอาจจะเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น หลายคนอาจจะมีแบบเหตุการณ์ สิ้นสุด จบ สูญเสียนะคะ เหนื่อยนะคะ หลังจากเหตุการณ์ที่มันแบบโศกเศร้าเสียใจหม่นหมอง เออ หรือว่าบางคนเจอสถานการณ์ที่แบบดราม่ามาอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องปล่อยนะคะ เพราะว่าสัญญาณของ The Death มันเป็นการจบเราเริ่มต้นใหม่ แต่คุณอาจจะจบแล้วมัน มันยังค้างค้างอยู่ในใจอะ ความเจ็บปวดนั้น มันยัง มันยังอะไรอาวรณ์หรือว่ามันยังเจ็บอยู่นะคะ สิ่งที่มันจบไปอ่ะ เราจะต้องปล่อยผ่านได้แล้วนะ แน่นอนมันยากมากสำหรับคุณนะคะ ยากมากๆเลย เพราะวันนี้จะมาใช้แต่ไพ่อันนี้ แต่ไพ่ใบนี้บอกคุณนะคะว่าบางครั้งมันก็ยากอย่างนี้แหละ แต่เชื่อเถอะ ถ้าคุณน่ะตัดสินใจภายในใจของคุณแล้ว ทุกอย่างมันจะง่ายมากนะคะ ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นแบบง่ายมาก ถ้าคุณตัดสินใจที่จะปล่อยแล้ว คุณจะทำได้ แล้วก็ทำได้สำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มันแบบการจบของคุณอ่ะ มันก็มีหลากหลายเนาะ แต่มันแบบเหตุการณ์ที่มันจบบางทีมัน มันติดอยู่ในใจ ติดอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา การปล่อยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราลืมได้เลย แต่การปล่อยนั้นก็คือว่าเราบางครั้งอ่ะ เราต้องเรียนรู้ที่จะแบบปล่อย ปล่อยให้มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องผ่านไปอ่ะ เราต้องเอาบทเรียนใหม่ เปิดหนังสือหน้าใหม่ เออ หนังสือหน้าใหม่ขึ้นมานะคะ โอเค หลายคนนะคะ มันเหมือนอะคุณน่ะเป็นคนที่มีเป้าหมาย มีแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นคนที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้นะคะ สิ่งที่คุณต้องปล่อยแล้วเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ เชื่อเถอะ สัญลักษณ์ของแบบทานตะวันก็คือ The Sun ปลายทางของคุณอ่ะ มันคือเป้าหมายที่คุณกำลังจะดึงดูดมา มันยิ่งใหญ่มากนะคะ อย่างเช่นความสำเร็จนะคะ อาชีพการงานอะไรอย่างเงี้ย อืม คือคุณอยากเป็นคนที่เก่ง เออ เป็นอยาก คุณอยากจะประสบความสำเร็จในเชิงแบบธุรกิจการงานมีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณ คุณอยากมี แต่เชื่อเถอะว่าคนคนเนี้ย เขาสามารถที่จะดิวกับทุกอย่างได้นะคะ คือมีศักยภาพมากพอ ว้าว เซอร์ไพรส์ค่ะ มีข่าวดีมาบอก คุณจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ การปล่อยของคุณ พอคุณตัดสินใจที่จะปล่อยวางนะคะ แล้วแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเข้ามา จะมีข่าว มีเรื่องแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งบอกไว้เลยว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ดี นะคะ หลายคนน่ะจะเจอพรสวรรค์ของตัวเอง หลายคนจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างนะคะ อืม ถือว่าเป็นพรที่ดีสำหรับคุณมากๆเลย ดังนั้นนะคะ สิ่งที่คุณ จะต้องปล่อยตอนนี้เรารู้แล้วว่าคืออะไร แล้วก็เปิดรับกับสิ่งใหม่นะคะ นี่เป็นสัญลักษณ์ของ Page of Cups ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ใหม่ ความรักที่ดี ข่าวดี เรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ ขอให้คุณโชคดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ ยืนยันพลังบวกของคุณด้วย เลิฟๆค่ะ